อืม อืม คักๆเลยพี่น้อง ราดคักๆแล้วอุ้ย ใส่แนวนะพี่น้องคัก อืม อืม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ขูสุคนครับผมนี่ผมก็บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับวันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากิน ซีฟู้ดพี่น้องมื้อนี้ หมึกพี่น้องหมึกราดซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้องแกมกระเทียมพี่น้องกระเทียมโทนน้องกระเทียมดองครับผม กับผักสลัดกรอบพี่น้องกับหอมป้อมมาพี่น้องมา แซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้องอุ้ยขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องเด้อ อืม เอาหมึกลวกมาอย่างดีพี่น้องอุ้ย ราดซีฟู้ดฉ่ำๆเลยครับ จัดเป็นเมนูซีฟู้ดครับผม อืม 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 สดแห้งพี่น้องคักหลาย อืม อืมหนวดพี่น้อง อืม อืม แซ่บแล้วเนาะเอ้า คำนี้แบบจุ่มคักพี่น้อง ซีฟู้ด แซ่บเลย เอาแบบ ตุ้ยแน่เลยพี่น้อง อืม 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 เด็ดคักพี่น้องน้ำจิ้ม จิ้มน้ำพี่น้องจังคัก อืม จวดๆเลยพี่น้อง ซีฟู้ดรสเด็ดครับผม อืม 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 สุดยอดครับพี่น้อง อืม อืม อืมเอา เนื้ออ่อนพี่น้อง คักๆเลยพี่น้องราดคักๆแล้วอุ้ย ใส่แนวนะพี่น้องคัก อืมให้พี่น้องมาแซ่บบ่าวบ้านนาพี่น้อง อืม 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 จวดๆพี่น้อง อืม อืม ปลาหมึกสดๆพี่น้องคักหลายใส่กับซีฟู้ดรสเด็ดพี่น้อง ปั่นเองพี่น้องบ่ได้ตำครับผม เด็ดๆเลยครับผม อืม อืม อืมแซ่บครับพี่น้อง ปลาหมึก สดมาลวกใจครับซีฟู้ดพี่น้อง อืม กระเทียมดองพี่น้องศรีสะเกษ แซ่บคัก อืม เอาแบบนี้เลยพี่น้องนะครับโอ้ย อืม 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 ฉ่ำมากพี่น้องปลาหมึก อืม แล้วกระเทียมดองกรอบๆโอ้ยหวาน อืม อืม อืมเอา เอาลงแกงกับน้ำจิ้มแนวเลย โอ้ยหมึกออกนำพี่น้อง อืม หมึกยังเป็นน้ำดำอยู่พี่น้อง สดๆนะครับผมมามาลวก เห็นไหม อืม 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 สุดเท่านั้นพี่น้อง สดคักอืม น้ำหมึกยังน้ำดำอยู่พี่น้อง อืม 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 ใส่เอาพี่น้อง จวดเลยนะอุ้ย อืม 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 จุบใส่หมึกพี่น้อง หมึกกับน้ำจิ้มนี่ใส่กันเลย อืม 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 โอ้แซ่บพี่น้อง จัดเป็นเมนูแซ่บๆพี่น้องเมนูซีฟู้ดพี่น้องปลาหมึก ปลาหมึกราดซีฟู้ดแซ่บๆกับผักสลัดกรอบกับบักแตงมะเขือนะพี่น้อง จัดเป็นเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องกันครับผม ก่อนจากลาก็คือเก่าผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผมขอบพระคุณ ทุกการรับชมพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆครับผม ทุกเม้นทุกแชร์พี่น้องขอบคุณจากใจบ่าวบ้านนาอีหลีครับผม เอา เอาไว้พบพ้อคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ